สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังของเราทุกท่านด้วยนะคะ ในโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังไปทำบุญไหว้พระต้อนรับศักราชใหม่ 2565 กันสักหน่อยนะคะ ตลอดจนหลักคิดในการใช้ชีวิตสำหรับปีนี้ โดยวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ดร.อุเทนวงศ์สถิตนะคะ หัวหน้าภาควิชาภาษาตะวันออก คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะคะอาจารย์คะเราจะพบกันในช่วงเทศกาลประเพณีสำคัญสำคัญของประเทศเนาะปีนี้มาชวนอาจารย์คุยกันในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่นี่แหละค่ะเรื่องของการเข้าวัดทำบุญจริงๆถือเป็นกิจกรรมที่คนไทยถือปฏิบัติกันมาเป็นสิริมงคลรับศักราชใหม่กันมาตลอดเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
ผู้ฟังของเรามีอยู่ในแต่ละภูมิภาคเลยรวมถึงผู้คนที่ออกเดินทางท่องเที่ยวกันด้วยในแต่ละภาคของประเทศไทยค่ะอาจารย์มีที่ใดให้ไหว้พระที่อาจารย์อยากแนะนำบ้างค่ะ
ครับผมก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ช่วงที่ประเทศไทยเราก็ประสบภัยโรคร้ายเหมือนกับทุกๆประเทศทั่วโลกนะครับก็มีสถานที่ที่เป็นอารามต่างๆทั่วทั้งภูมิภาคของประเทศไทยที่อยากจะมาแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบและถ้ามีโอกาสนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลือกมาเป็นตัวแทนภาคละ1วัดนะครับ
ได้เลยค่ะ
สำหรับปีนี้นะครับก็ในช่วงที่ทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจกันเว้นระยะห่างก็เลยอยากจะแนะนำวัดที่ถือว่าอาจจะไม่ดังมากแต่ว่าเป็นของดีที่หลายๆคนหลายๆท่านมองข้ามไป นะครับก็จะเริ่มภาคเหนือก่อนนะครับภาคเหนือนี่ผมขออนุญาตแนะนำวัดมหาวันนะครับจังหวัดลำพูน
ค่ะ ค่ะ
นะครับวัดนี้สำคัญอย่างไรนะครับเพราะว่า วัดนี้เป็นวัดเก่าตั้งมาแต่ครั้งพระนางจามเทวีนะครับกษัตรีที่มีบุญญานุภาพมากของทางหริภุญชัยหรือว่าทางอาณาจักรลำพูนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ขุดพบพระเครื่องสำคัญนะครับที่เรียกว่าพระรอด
อืม
นะครับก็สอดคล้องนะครับในช่วงนี้เนี่ยเราจะพบว่าหลายคนหลายท่านนะครับในอดีตช่วงปีใหม่เราอาจจะไหว้พระขอพรขอให้รวยขอให้รวยนะครับแต่ว่าในยุคนี้เราทุกคนก็พยายามที่จะขอพรว่าขอให้รอดขอให้รอด
ค่ะ <chuckles>
นะครับ
ต้องเปลี่ยนคำขอแล้ว ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับเราผ่าน รอดพ้นจากช่วงวิกฤตภัยนะครับโรคร้ายโควิดนี้ไปได้นะครับก็ไปกราบไหว้บูชาพระรอดนะครับเพื่อให้ชีวิตเราได้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ค่ะ วัดมหาวันนะคะจังหวัดลำพูนค่ะ
ครับผมวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะครับเป็นวัดเล็กๆนะครับก็ออกไป นอกตัวเมืองเก่าสักเล็กน้อยนะครับก็ไม่ถึงกับไกลมากนะครับแต่ก็เป็นวัดที่ผู้คนก็นิยมไปกราบไหว้เหมือนกันนะครับถ้าใครไปมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ลำพูนนะครับ
ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับเป็นภาคอีสานแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ทางภาคอีสานนี่ผมขออนุญาตแนะนำวัดพระธาตุบางพวนนะครับจังหวัดหนองคาย นะครับวัดนี้ก็เป็นวัดเก่าอีกเช่นกันนะครับสร้างมาตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่
อืม
20 นะครับก็ประมาณ
ค่ะ
400-500 ปีตั้งแต่ครั้งพระเจ้าชัยเชษฐานะครับวัดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับเพราะว่านามของท่านนะครับคือพระธาตุบางพวนนะครับก็ถือว่าจะปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันเราให้พ้นจากอันตรายต่างๆได้
ค่ะ
นะครับแล้ววัดนี้ก็เป็นวัดที่มีบริเวณค่อนข้างใหญ่นะครับเข้าไปก็จะไม่ได้ สามารถที่จะปฏิบัติตามมาตรการงานเว้นระยะห่างได้อย่างง่ายดายนะครับแล้ววันนี้ก็มีสถานที่กราบไหว้สักการะบูชามากมายนะครับมีปูชนียสถานที่เรียกว่าสัตตมหาสถานนะครับ
ค่ะ
ก็คือที่สำคัญ7ที่ที่พระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญกิริยาต่างๆนะครับในช่วง7สัปดาห์หลังจากตรัสรู้นะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเราพบเพียงแค่3ที่เท่านั้นนะครับที่พระธาตุบางพวนเนี่ยก็เป็นสถานที่เดียวในภาคอีสานที่มีสัตตมหาสถานนี้นะครับเราไปวัดเดียวสามารถกราบไหว้สักการะบูชาได้ถึง7ที่ก็เป็นการสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตเรานะครับแล้วก็ชื่อพระธาตุบางพวนเนี่ยก็ถือเคล็ดนะครับช่วยปกป้องนะครับบังเราให้พ้นภัยจากโรคร้ายต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับถ้าใครมีโอกาสไปทางด้านจังหวัดหนองคายขอเรียนเชิญนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นสถานที่สำคัญ7ที่นี่คือเป็นการจำลองมาเหรอคะอาจารย์
ครับเป็นการจำลองจากเจดีย์ที่พุทธคยาประเทศอินเดียนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ทางภาคอีสานเนี่ยก็คือที่พระธาตุบางพวนนะครับทางภาคเหนือนะครับก็จะอยู่ที่วัดพระเจดีย์เจ็ดยอดนะครับ
อืม ค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับภาคกลางก็คือที่วัดสุทัศน์นะครับ
อืมซึ่งแต่ละที่ก็จะมีการจำลองทั้ง7ที่สำคัญนี้ไว้เลยใช่ไหมคะอยู่ในวัด 3แห่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังอาค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ นะครับไปที่วัดเดียวแล้วก็สามารถสักการะได้ทั้ง 7ที่นะครับ
สักการะได้ อา ค่ะ
เป็นสิริมงคลนะครับ ในส่วนของภาคกลางนะครับภาคกลางขออนุญาตแนะนำวัดเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยานะครับก็คือวัดตูมนะครับที่วัดตูมเนี่ยนะครับมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อสำริด
ค่ะ
นะครับคือบริเวณที่เป็นพระเกศหรือว่าพระเศียรเนี่ยนะครับที่เป็นมงกุฎของท่านเนี่ยนะครับสามารถที่จะเปิดออกได้
อื ม
นะครับแล้วก็พอเปิดเข้าไปเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าในพระเศียรเนี่ยก็จะมีน้ำผุดออกมา
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอัศจรรย์นะครับแล้วชาวบ้านชาวเมืองในอยุธยาเนี่ยก็ถือว่าน้ำมนต์ในเศียรของหลวงพ่อสำริดเนี่ยเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
นะครับเมื่อเกิดโรคภัยอันตรายต่างๆนะครับชาวบ้านก็มีความนิยมที่จะเอาน้ำมนต์ของหลวงพ่อสำริดเนี่ยนะครับเอามาประพรมนะครับรวมถึงดื่มกินนะครับความสำคัญของน้ำมนต์ในเศียรของหลวงพ่อสำริดแห่งวัดตูมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำสำคัญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อประกอบพิธีบรมราชาภิเษกนะครับก็ได้ใช้น้ำมนต์จากเศียรของหลวงพ่อสำริดเนี่ยประกอบเป็นน้ำสงฆ์อภิเษกในพระราชพิธีด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
วัดนี้ก็อาจจะไปยากสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะครับอยู่ใกล้ๆกับเส้นค่อนไปทางเส้นบางปะหัน นะครับก็ปัจจุบันก็ง่ายดายนะครับเราสามารถที่จะ
ค่ะ
search ตามแผนที่ตามแอปพลิเคชันต่างๆได้ไม่ยาก
ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะไปกราบขอพรได้นะครับโดยปกติก็ผู้คนก็ไม่ค่อยคับคั่งนะครับโดยว่าเป็นวัดที่อยู่นอกตัวเมืองอยุธยานะครับลำดับสุดท้ายนะครับวัดที่อยากจะแนะนำในทางภาคใต้นะครับขออนุญาตแนะนำวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับคือเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับก็ถือเคล็ดนะครับใครได้ไปกราบไหว้นะครับเกจิสำคัญของวัดนี้นะครับก็คือหลวงพ่อสงฆ์นะครับแห่งวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย
ค่ะ ค่ะ จังหวัดอะไรคะ
นะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ
ชุมพร
ก็จะทำให้ชีวิตเราสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับลอยขึ้นจากปัญหาทั้งปวงนะครับด้วยบุญญาบารมีแห่งพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือหลวงพ่อสงฆ์นะครับถึงแม้ว่าท่านมรณภาพไปนานแล้วนะครับในอดีตเนี่ยนะครับชาวบ้านเนี่ยจะนิยมในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับชาวบ้านก็จะไปขอบูชาน้ำปลานะครับท่านก็จะเสกน้ำปลาคนเอาไปประกอบอาหารนะครับแล้วก็ปรากฏว่าคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเนี่ยก็หายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะทำไมต้องเป็นน้ำปลาด้วยอะอาจารย์
ตอนที่ท่าน เป็นของส่วนตัวของท่านนะครับคือเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็คือเป็นน้ำปลาที่หลวงพ่อท่านฉัน
อ๋อ
นะครับแล้วปรากฏว่าคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับไปกราบขอของดีท่าน
ค่ะ
นะครับท่านก็ยื่นขวดน้ำปลาให้
อาจจะอยู่ใกล้ๆท่านอะไรอย่างงี้
นะครับ ครับอยู่ก็คือไปตอนที่ท่านกำลังฉันข้าวอยู่พอดี
ฉัน
นะครับท่านก็ยื่นให้ก็ปรากฏว่าเอาไปประกอบอาหารหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมานานนับ10
ค่ะ
ปี
อืมค่ะ
นะครับพอหลังจากนั้นชาวบ้านก็มีความเคารพนับถือนะครับพากันเอาน้ำปลาไปให้หลวงพ่อเสก
ค่ะ
นะครับแล้วตอนที่ท่านมรณภาพเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าบรรดาเต่าที่ท่านเคยเลี้ยงเคยปล่อยเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าคลานขึ้นมาบนศาลาเพื่อมาทำความเคารพศพท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่งนะครับที่เป็นพระที่ปฏิบัติดีและก็เป็นที่พึ่งให้กับชาวภาคใต้ในสมัยอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจขอบุญญาบารมี
อืม อืมค่ะ
หลวงพ่อสงฆ์
ค่ะ
นะครับให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ลอยเหนืออันตรายทั้งปวงได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับฝากไว้ให้ท่านผู้ฟังนะครับที่อยู่ตามภาคต่างๆนะครับวัดทั้ง4วัดเนี่ยนะครับก็จะเน้นวัดที่มีความหมายดีนะครับแล้วก็เป็นวัดที่ไม่เป็นที่
ค่ะ
ชุมนุมของผู้คนเป็นจำนวนมากนักนะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับจากเดิมเรานิยมไปวัดที่มีผู้คนเยอะๆนะครับเราก็กระจายตัวกันไปตามวัดต่างๆวัดเล็กวัดน้อยบ้างก็จะเป็นการดีนะครับเป็นการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย
ค่ะอาจจะมีบางวัดที่เขานิยมไปแล้วผู้คนมีจำนวนมากเพราะว่าเขาไปขอเรื่องรวยใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าตอนนี้เราต้องขอเรื่องรอดนะ
นะครับ ครับ ครับผม
เพราะว่าสังเกตแต่ละวัดที่อาจารย์นำเสนอแนะนำมานะคะตั้งแต่วัดมหาวันที่จังหวัดลำพูนก็เป็นเรื่องของพระรอดไปไหว้พระรอดนะทางภาคอีสานวัดพระธาตุบางพวนนะคะที่หนองคายอันนี้ก็เป็นเรื่องของการปกปักรักษานะคะภาคกลางวัดตูมจังหวัดอยุธยาค่ะก็มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัยจากโรคต่างๆแล้วก็ภาคใต้นะคะที่วัดเจ้าฟ้าสาราลอยอันนี้ก็หลุดพ้นจากโชคร้ายทั้งปวงแต่ทีนี้ค่ะอาจารย์ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยต้นปี 2565 สถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายถ้าการเดินทางมันยังไม่สะดวกอยากให้อาจารย์แนะนำถึงหลักคิดหลักปฏิบัตินะคะที่พึงปฏิบัติเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆในช่วงปีใหม่ตรงนี้เราทำอะไรได้บ้างถ้าเราไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นไม่ได้จริงๆค่ะอาจารย์
ครับผม ครับ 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 ครับผม ครับ ครับ ครับวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือเราสามารถที่จะทำบ้านหรือว่าทำเรือนของเราเนี่ยให้เป็นวัดหรือว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้นะครับคือไม่ว่าที่ไหนนะครับคือปัจจุบันเนี่ยนะครับในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเปิดเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ต่างๆนะครับมีหลายวัดนะครับที่มีกิจกรรมออนไลน์เราสามารถเข้าร่วมได้ตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนที่เป็นที่อยู่ในบ้านนะครับในช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับก็ขออนุญาตแนะนำสักเล็กน้อยนะครับห้องพระนะครับถ้าใครมีห้องพระนะครับก็ทำการปัดกวาดนะครับทำความสะอาดนำพระที่เราสักการะบูชานะครับ
ค่ะ
มาทำความสะอาดมาสรงน้ำเป็นการเบิกฤกษ์นะครับถ้าใครไม่มีห้องพระนะครับ ก็เป็นหิ้งพระก็ได้นะครับ หรือว่าบ้านใครมีโต๊ะหมู่บูชานะครับเป็นโต๊ะเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถปฏิบัติได้เช่นกัน เราก็สามารถที่จะจัดดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะ แล้วก็ ไหว้พระสวดมนต์นะครับ ธรรมะอย่างหนึ่งนะครับที่คงจะต้องกล่าวถึงในช่วงระยะเวลาที่เรา ประสบกับภัยโรคระบาดเนี่ยนะครับ ก็คือความไม่ประมาทเลยนะครับ
ค่ะ
หลายๆ ครั้งนะครับที่ในอดีตเนี่ยเราก็จะคิดว่าทรัพย์ภายนอกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าจากประสบการณ์ในการที่เราประสบภัยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยทำให้เราตระหนักให้ทราบถึงพุทธศาสนสุภาษิตที่พระพุทธองค์ได้กล่าวว่าอาโรคยะปรมาลาภานะครับ ก็คือความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ค่ะ ลาภอันประเสริฐ ค่ะ
นะครับ เราจะเห็นว่าหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนนะครับ ถึงแม้ว่าเงินทองอาจจะมีไม่มากนะครับ แต่ขอเพียงแค่ร่างกายยังดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีกำลังใจยังดีนะครับ
ค่ะ
ก็ยังสามารถที่จะดำเนินต่อกันไปได้นะครับ
อันนี้จริงมากๆค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะต้องฝากไว้ก็คือเราก็ต้องถือพระพุทธเจ้านะครับ ท่านก็ตรัสไว้อีกเช่นกันนะครับ ว่าอัปมาโทอมตังปะทังนะครับ ก็คือความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สมควรที่เป็นชาวพุทธที่ดีนะครับ
ค่ะ
คล้อยตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ก็พยายามที่จะไม่ประมาทนะครับในช่วงที่มาตรการเนี่ยนะครับ ก็ยังค่อนข้างจะเคร่งครัด เราก็ต้องปรับเปลี่ยนความสุขนะครับ อันนี้ผมก็ได้เห็นหลายคนหลายท่านนะครับ ว่าปรับเปลี่ยนความสุขจากแต่ก่อนเนี่ยก็ชื่นชอบในการที่จะออกนอกบ้านไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็หลายๆท่านเนี่ยก็เริ่มที่จะปลูกต้นไม้นะครับ พยายามสร้างกิจกรรมต่างๆที่สามารถทำได้ในบ้านนะครับนอกจาก
ค่ะอยู่บ้านก็มีความสุขได้
เราจะทำบ้านให้เป็นวัดแล้วนะครับ เราก็สามารถทำบ้านของเราให้เป็นสวนได้ด้วย ตามแต่สถานที่ของใครจะเอื้ออำนวยนะครับ
เอื้ออำนวย ค่ะ
ถ้าเป็นคอนโดก็อาจจะมีมุมเล็กๆปลูกต้นไม้นะครับ หรือว่าจัดโต๊ะหมู่โต๊ะเล็กๆตั้งพระนะครับ บูชาก่อนนอนสักหน่อยก็จะดีนะครับ
อืมค่ะเหมือนกับเป็นการจัดบ้านนะคะเป็นการรับศักราชใหม่ให้รู้สึกว่าตัวเองสบายใจด้วยมีความสุขด้วยเพื่อรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ได้คุยกับอาจารย์ทั้งทีไม่ถามเรื่องนี้ไม่ได้ปีนี้ปีเสือส่ 2565 เสือดุไหมคะ
ใช่ ครับผม ก็ถือว่าดุพอสมควรนะครับ
ยังไงคะอาจารย์
ในปี 2565 เนี่ยผมขออนุญาตตั้งชื่อว่าเป็นปีแห่งความไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าในปีนี้เนี่ยนะครับก็ถ้าใครชำนิชำนาญทางด้านโหราศาสตร์ก็จะทราบว่ามีเกณฑ์หลายเกณฑ์นะครับมีดาวหลายดวงที่ดำเนินการโคจรผิดปกตินะครับขยับเข้าขยับออกนะครับเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราก็จะหาความแน่นอนได้ยากนะครับแต่ว่าในช่วงปี
ค่ะ
65 เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเปลี่ยนผ่านนะครับคือจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับตามเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นเราก็อย่างที่ได้กล่าวไว้นะครับไม่ประมาทไว้ดีที่สุดนะครับเราก็พยายามที่จะสำรวมระวังทั้งกายวาจาใจให้ดีนะครับอย่าไปหลงระเริงหรือว่าอย่าไปลุ่มหลงอะไรมากนะครับ
ค่ะ อืมค่ะเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนโอ้โฮอาจารย์อยากทราบต่อจังเลยมิติไหนเนี่ย
ก็ทั้งบ้านเมืองและเศรษฐกิจนะครับโดยรวม
อา
นะครับเป็นช่วงที่มันจะทำท่าเหมือนจะดีแล้วก็จะไม่ดีนะครับมันก็สลับสลับกันไปนะครับก็เหมือนกับสายน้ำครับมีขึ้นมีลงนะครับชีวิตหลายๆท่านหลายๆคนก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือหาความแน่นอนไม่ได้นะครับท่านที่ประสบเคราะห์กรรมก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับในเมื่อมีวันร้ายสักวันหนึ่งก็จะมีวันดี
อืม ค่ะ
นะครับสำหรับท่านที่ดวงอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับหรือว่าชะตาชีวิตอยู่ในเกณฑ์ดีด้วยกุศลผลบุญที่ได้ทำมาก็อย่าได้ประมาทนะครับให้เตรียมใจไว้เสมอนะครับคือมีสุขก็มีทุกข์นะครับมีได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนะครับมีนินทาสรรเสริญอันนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าเป็นโลกธรรมอยู่คู่กับโลกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอยู่ในโลกยังต้องใช้ชีวิตกันนะครับก็ต้องไม่ประมาทนะครับพยายามทำจิตใจให้มั่นคงนะครับ
ค่ะลึกซึ้งนะคะคำนี้ใช้ได้ทุกสถานการณ์ด้วยและถ้าฟังดีๆเชื่อมโยงกับหลายๆเหตุการณ์ก็ทำให้เราต้องระมัดระวังกันพอสมควรทีเดียวอยู่ในความไม่ประมาทค่ะเวลาของเราไล่เข้ามาแล้วค่ะอาจารย์สุดท้ายอยากให้อาจารย์อวยพรปีใหม่ให้กับพวกเรานะคะแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ครับในโอกาสปีใหม่นี้นะครับในส่วนตัวของกระผมเองก็คงจะไม่มีบุญบารมีอะไรมาให้สิทธิ์ที่จะมาให้พรทุกท่านได้นะครับก็ขออ้างเอาคุณพระศรีพระรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในประเทศไทยนะครับและทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็คือเทวดาประจำตัวของท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้าเราทำความดีหมั่นแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวประจำใจของเราเนี่ยนะครับชีวิตเราอย่างไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะประสบเคราะห์กรรมอะไรก็จะต้องมีวันที่จะดีขึ้นนะครับเทวดาท่าน รับรู้รับทราบนะครับกุศลผลบุญที่เราได้สั่งสมมาไว้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้เสมอครับขอให้ทุกคนทุกท่านปราศจากโรคภัยอันตรายแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญในปี 2565 นี้นะครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ดร.อุเทนวงศ์สถิตนะคะที่มาพูดคุยในรายการกับเราขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับผมด้วยความยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ฟังคะอย่างที่อาจารย์แนะนำกันนะคะถ้ามีโอกาสไปไหว้พระเป็นสิริมงคลในต้นปีก็เป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นศักราชใหม่ค่ะแต่หากสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนะคะก็เราสามารถที่จะทำบุญไหว้พระที่บ้านก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์ออนไลน์นะคะหรือทำความสะอาดหิ้งพระจัดบ้านให้น่าอยู่ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่เป็นสิริมงคลได้เหมือนกันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะปีนี้ยังคงเป็นปีที่ยากลำบากของหลายท่านอยู่ก็ขอให้มีสติตั้งมั่นไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะหมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วนะคะลากัน